ช่วงส่วนราชการพบประชาชน จากสำนักปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับเขาแก้วนะคะ กับสถานีข่าวสารเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ พบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันออยคณิตาชัยภักดีผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับช่วงส่วนราชการพบประชาชนวันนี้นะคะ ในวันจันทร์ที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2568 เราอยู่กับสำนักปลัดเทศบาลพบประชาชนค่ะ และเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษด้วยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการกับเรานะคะ เราไปพบกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ หรือหัวหน้าพยอม หรือหัวหน้าตุ่นของพวกเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางพยอมชานเพาะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป สังกัดเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์ในหัวข้อ ศูนย์บริการร่วมหรือศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าศูนย์ OSS นะคะ ศูนย์บริการร่วม หรือศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service หรือศูนย์ OSS ของเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะคะ เป็นการเพิ่มช่องทางอีกทางหนึ่งในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตำบลเขาแก้วนะคะ ให้เข้าถึงการบริการของภาครัฐในศูนย์บริการใกล้บ้านนะคะ ที่ครอบคลุม ดังนั้นศูนย์บริการร่วมหรือศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จนะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อนำงานบริการของเทศบาลตำบลเขาแก้ว และส่วนราชการอื่นมาไว้ในณสถานที่แห่งเดียวนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการในการยื่นเรื่องขอรับบริการที่เกี่ยวข้องได้ที่ศูนย์บริการร่วมนะคะ โดยเทศบาลตำบลเขาแก้วจัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการคอยรับบริการผู้รับบริการในเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งในการบริการนั้นจะมีการให้บริการเกี่ยวกับในการให้ข้อมูลให้คำปรึกษา รับเรื่องในการจัดส่งเอกสารให้หน่วยงานเจ้าของเรื่องนำไปดำเนินการให้แล้วเสร็จต่อไปนะคะ ซึ่งงานบริการที่เราจะให้เจ้าหน้าที่ให้รับคำปรึกษานะคะ จะแบ่งประเภทและช่องทางการให้บริการนะคะ 3 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือ 1 งานบริการที่ให้บริการเฉพาะเรื่องและส่งต่อให้กับหน่วยงานส่วนราชการอื่นนะคะ มี 22 งานด้วยกันนะคะ ซึ่งจะให้บริการผ่านหน้าเว็บไซต์หลักของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ส่วน 2 เป็นงานบริการที่ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นั่นก็คืองานบริการของเทศบาลตำบลเขาแก้วนะคะ และให้บริการของส่วนราชการอื่นๆ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ให้รับคำปรึกษานะคะ 3 งานบริการที่ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ นั่นก็คือการให้บริการของส่วนราชการอื่นที่เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการให้แก่ผู้บริการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ซึ่งงานบริการที่ให้บริการเฉพาะรับเรื่องและส่งต่อนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานจองทำใบขับขี่ งานคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการ งานยื่นภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะเป็นต้นนะคะ ส่วนงานที่ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จที่เทศบาลตำบลเขาแก้วนะคะ งานบริการที่ให้บริการเบ็ดเสร็จที่เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์จะมีงานทั้งสิ้น 12 งานด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วย ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เรื่องทั่วไปเรื่องร้องเรียนนะคะ 2. การขออนุญาตทำการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง 3. การจดทะเบียนพาณิชย์ 4. การยืนยันสิทธิขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 5. การลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพความพิการ 6. การยื่นแบบคำขอรับการสงเคราะห์เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้ป่วยเอดส์ 7. การชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 8. การชำระภาษีป้าย 9. การขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงและรื้อถอนอาคาร 10. การขออนุญาตขุดดินถมดิน 11. การควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ 12. การขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการต่างๆด้านสาธารณสุข ประกอบไปด้วยการเลี้ยงสัตว์หรือการปล่อยสัตว์ ขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ประกอบกิจการสถานที่สะสมอาหาร ประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหาร ประกอบกิจการรับการกำจัดสิ่งปฏิกูลเป็นต้น
ค่ะฟังดูแล้วช่วยประหยัดเวลาและก็ลดขั้นตอนให้พี่น้องประชาชนได้มากเลยนะคะค่ะแล้วพี่น้องประชาชนสามารถมาใช้บริการได้ที่ไหนและในวันเวลาใดได้บ้างคะ
สามารถมารับบริการได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะ โดยเปิดให้บริการในวันเวลาราชการ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น.นะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 055-624-247 ต่อ 14 ได้เลยค่ะ นี่คือความตั้งใจของเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ที่จะพยายามพัฒนางานบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องชาวตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทางด้านท่านหัวหน้าพยอมชันเพาะนะคะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะของสำนักปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะในเรื่องที่สำคัญและก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต้องขอขอบคุณพี่ดุลด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการคุยข่าวกับเขาแก้วนะคะช่วงสำนักปลัดเทศบาลพบประชาชนนะคะ รายการข่าวที่อยู่เคียงคู่ชุมชนผ่านทางเสียงตามสายแล้วก็ระบบออนไลน์ของทางเทศบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Page เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์หรือ YouTube Channel นะคะเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์เช่นกันค่ะซึ่งอำนวยการผลิตโดยทางด้านท่านนายกภูริทัศน์เกิดคำอ้ายท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะคะ พบกันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันจันทร์ช่วงสำนักปลัดพบประชาชนนะคะ ในวันอังคารกองคลังพบประชาชนค่ะ วันพุธกองช่างนะคะ วันพฤหัสบดีกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และในวันศุกร์นะคะ พบกับกองการศึกษาพบประชาชนค่ะ อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ และสำหรับในวันนี้ดิฉันนางสาวคณิตาชัยภักดี
ดิฉันพยอมชาญเพาะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปค่ะ
เราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่ มีความตั้งใจไม่เคยท้อ มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพ แอบอ้างหลอกลวงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือรูปแบบอื่นๆ จึงขอแจ้งเตือนประชาชนระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์จะไม่มีการโทรศัพท์หรือแจ้งเป็นหนังสือ รวมถึงการส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชัน LINE หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อให้ผู้เสียภาษีทำธุรกรรมโดยการแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลผ่านการกดลิงก์ดาวน์โหลด หรือติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมใดๆ 2. ให้ผู้เสียภาษีใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบข้อมูลก่อนการชำระภาษีได้แก่ ข้อมูลค่าภาษีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงหมายเลขบัญชีและชื่อบัญชี ว่าเป็นของเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ที่ถูกต้อง อย่ากดลิงก์แปลกปลอมในแหล่งที่ไม่รู้จัก อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ผ่านการยืนยันโดยแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ 3. หากพบว่ามีการแอบอ้างหรือปลอมแปลงเอกสาร จัดเก็บภาษีของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ 055-624-247 ต่อ 17 055-624-247 ต่อ 17
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไป และให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง